สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะไม่ได้มารีวิวมาสด้า2ค่ะ เห็นกันเยอะแล้วหลายคลิปทั้งส่งมอบทั้งชุดแต่งออปชั่นแน่นเหลือเกินนะคะ มาดูรุ่นพี่ใหญ่ของตระกูล Mazda กันบ้างนะคะ นี่ไม่ใช่อะไรเลยนะคะ Mazda All New CX-8 ค่ะหลายคนนะคะ request มามากทั้ง inbox ทั้ง call in มานะโอ้พี่เจเอจัดให้หน่อยนะคะ อยากดูรีวิว อยากดูรถจริง ๆ นี่เลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ คันแรกของขอนแก่นนะคะ รถลงเรียบร้อยและจะเตรียมส่งมอบในวันนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Mazda All New CX-8 ที่เป็น 2.5 SP Exclusive และเป็นเครื่องเบนซินฟังไม่ผิดนะคะ หลายคนนี่เล็งตัวนี้มาก เพราะว่ารุ่นเก่านะคะจะเป็นดีเซลเนอะอยากได้เบนซิน แต่อยากได้เป็นความ Exclusive 6 ที่นั่งของดีเซลทำยังไงล่ะ Mazda จัดให้เลยค่ะ ไปดูกันเลย คันแรกเลยนะคะ คันนี้นะคะ สีขาวมุกค่ะ ตัว 2.5 SP Exclusive ค่ะ 6 ที่นั่งและเป็นเครื่องเบนซินค่ะ ราคาน่ารักน่าจับต้องมากค่ะ ที่ออกมาใหม่ตัวปี 2021 นะคะ ปรับราคาลงมานี่แบบเริ่มต้นแค่ 1,499,000 นะคะ โอ้โห SUV แท้ๆนะคะ ราคาแบบต่ำกว่าแบบ ที่เป็นช่วงล่างที่เป็นแบบแหนบอะไรเอ่ยนะไม่ว่ากันนะคะ ตัวนี้ได้ความพรีเมียมจริงๆ แล้วก็เขาเด่นจริงๆนะคะ ปรับราคามาให้ลูกค้าหลายท่านเอื้อมถึงจริงๆ แล้วก็ฮอตจริงๆค่ะ เรามาดูรอบคันของคันนี้กันดีกว่าก่อนได้ไปพูดถึงรุ่นย่อยๆรุ่นอื่นนะคะ คันนี้ได้ความพรีเมียมนะคะ ก็จะเป็น 2.5 SP Exclusive 6 ที่นั่งค่ะ ก็เป็นเครื่องเบนซิน 2,500 นะคะ ตัวนี้ก็ราคาขยับลงมาค่ะ ก็คือจริงๆตัวท็อปของเบนซินเนี่ย 2.5 SP ที่ไม่ใช่ Exclusive อะคือ 1,599,000 นะคะ แต่ตัวนี้ขอเป็น 6 ที่นั่งก็จะเป็น 1,639,000 ค่ะ เพิ่มมานิดเดียวลูกค้าเลยบอกเอาตัวนี้ดีกว่า ได้ captain seat นะ ได้ความแบบนั่งสบายนะคะ นั่งสบายตรงไหนก็คือเวลาลูกค้านั่ง 2 2 2 เนาะ เวลามองวิวตรงกลางเนี่ย มองตรงเนี่ยก็จะไม่มีแถวที่2เนี่ยก็จะไม่บังวิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็นั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพราะมีตรงกลางที่เป็นกัปตันด้วยนะคะเบาะก็ใหญ่โอ้แล้วก็ยังเป็นเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยต่างๆ นี่ก็มีกันครบเลยนะคะ กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ กล้อง 360 องศานี่เซ็นเซอร์หน้า ไฟหน้า LED ไฟ Daytime Running นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนจอมาด้วยนะคะ หลายคนแบบเพราะว่ารถ CX-8 เนี่ยสามารถจะซื้อไปแบบเป็นรถ Family นะคะ รถครอบครัว รถที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอยากนั่งสบายเดินทางไกลๆ บางคนแบบชวนพ่อชวนแม่ไปเที่ยวพอรู้ว่านั่งรถเดินทางไกลไม่เอาละไม่ไปละแม่เหนื่อย ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยแม่เหนื่อยอ่ะคันนี้ตอบโจทย์นั่งยาวๆสบาย หลับก็สบายนั่งก็ไม่เหนื่อยคนขับก็ขับสบายด้วยอ่ะแล้วก็ปรับจอให้ใหญ่เนี่ย request กันมา 7 นิ้วมองข้างหลังไม่เห็นเลย คันนี้นี่คือ 8 นิ้วนี่เห็นมาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูความพรีเมียมนะคะ แล้วความใหญ่จะเหมือนกับถ้าเปิดให้ดูจะเหมือนกับหยิบมือถือคุณแม่มาดูแล้วเห็นโอ้โหทำไมฟอนต์ใหญ่จังตัวนี้เป็นแบบนี้เลยค่ะอ่ะนั่งให้ดูเลย แหลมไหมล่ะ <laughs> ชัดเจนมาก เพราะว่ารถเขาใหญ่เนาะก็อยากเห็นหน้าจอแล้วก็คนขับส่วนมากก็จะเป็นคนวัยเกษียณสูงอายุ หรือแบบคนนั่งด้านหลังไม่เห็นจออยากเห็นอ่ะเนี่ยดูดิรูฟรอนต์ก็ใหญ่ อลังการ ชัดแจ๋วมากค่ะ ตัวนี้ก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะเบาะ CX-8 นี่คืออกกระชับแล้วก็ใหญ่มาก คือนั่งสบายไม่ปวดหลังเลยนะคะ เพราะยังมีตัวเนี่ยปรับทิศทางให้ด้วยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกภาพหน้าหลังนะคะ ซึ่งให้ลูกค้าไปข้างในของ CX-8 ก็จะเป็นตัวหลังคาเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะนี่สตาร์ทให้ดู ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ลอกออกเดี๋ยวให้ลูกค้า ดูเลยว่ารถไม่มีรอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Piano Black ตัว ประตูของ CX-8 เนี่ยหลายคนชอบมาก เพราะว่ามันเปิดได้แบบกว้างมากเนี่ย ขึ้นลงเนี่ยสบายเลยไม่ต้องแบบถ้าเป็นประตูสมัยก่อนจะแค่นี้เนาะเวลาเข้าลงแบบคนหรือคนตัวใหญ่ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็รู้สึกเทอะทะนะคะเนี่ยข้างหลังก็กดแค่นี้แหละเปิดจากด้านหลังเนี่ยกดตรงนี้เองได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีใครเปิดให้ เลื่อนแค่นี้สไลด์เนี่ยค่ะ ก็นั่งสบายนะ นี่เดี๋ยวนั่งให้ดูเลย เนี่ยค่ะ สูง 173 เจนั่งได้ไหมเลื่อนเบาะปุ๊บ ดูดิ สบายมากนั่งข้างหลังแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะแบบแขนเข้าคอ แขนเข้า <laughs> ข้อ ขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีเนาะก็นั่งข้างหน้าก็จะเป็นเด็กๆวัยรุ่นก็นั่งข้างหลัง แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิดนั่งกันเต็มผู้ใหญ่ทั้งคันก็นั่งได้สบายค่ะแอร์ก็มาถึงข้างหลังอยู่นะคะ ก็เปิดเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยเห็นไหมไม่มีใครเปิดให้ฉันเปิดเองก็ได้เธอทิ้งฉันเหรอนี่ลงเอง เนี่ยแล้วด้วยความประตูก็เปิดกว้างนะคะ เนี่ยค่ะก็ลงได้สบาย ตัวนี้ก็ไม่ได้สูงจนเกินไป สไลด์เก็บเบาะอาจจะหนักนะคะ เพราะเบาะเขาใหญ่แต่ว่าการสไลด์การอะไรอย่างเงี้ยไม่สะดุดคือ move ได้ดีมากค่ะ ตัวรางตัวอะไรอย่างงี้ตัวเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นแอร์เนาะนี่อุ่นเบาะ ตัวอุ่นนะคะ ตัวอุ่นตัวเขาเรียกอะไร <laughs> เบาะอุ่น <laughs> เบาะอุ่นได้ไหมตัวนี้ก็ โอ้ยมือฉันหายอ่ะ <laughs> ลึกมากนะคะ วางสัมภาระได้ แล้วก็ตัวชาร์จได้ถึง 2.1 แอมป์เลยนะคะ iPad นี่สบายเลย ชาร์จได้ไวอยู่ ก็วางแก้วน้ำ นะโอเค CX-8 อ่ะเป็นรถที่คุณไม่ต้องแต่งอะไรเลยนะ เดิมๆเขาเลย สวยงามพรีเมียม ตัวนี้นะคะก็ปรับความสูงได้ รู้ๆกันอยู่ ก็ อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมรถแถมให้ลูกค้านะคะ เวลาเปิดมาอย่างแบบบางคนวางพวกอาหารมีกลิ่นรองเท้าอย่างเงี้ยไม่อยากให้กลิ่นโชยออกมาก็ไว้ตรงนี้ได้ ด้านล่างก็จะเป็นตัวเหมือนเดิมค่ะ มียางอะไหล่ให้ค่ะ มีตัว เป็นยางอะไหล่ เป็นตัวอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะเบาะก็อย่างที่รีวิวไปแล้วค่ะพับง่ายเนี่ยกดปุ๊บ1 step กด1 step พับดันกด1 step ปุ๊บ กด1 step พับดันแค่นี้เองค่ะเวลาเปิดขึ้นมาก็ดึงจากตัวพลาสติกที่เป็นก้านแค่นี้เองประตูทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นของประตู4บานกับด้านหลังก็ป้องกันการหนีบโอ้โหเป็นไงคะตัวใหม่ออกมาที่เด่นๆเลยนะคะที่ไม่พูดไม่ได้คือราคาเขาค่ะคุณได้ SUV แท้ๆคือแบบมันนิ่มมันสบายมันขับดีตอบโจทย์เป็นรถ Family ที่3แถวนั่งได้จริงอะ นั่งได้จริงทุกที่นั่งไม่ใช่ว่า2แถวเปิดเต็ม3แถวต้องนั่งแบบโอ้ยหดคองอเข่าอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นอะไม่ใช่นะคะแล้วก็การขับเดินทางไกลเนี่ยก็คือสบายมากนะคะผู้ใหญ่เนี่ยก็อยากเดินทางไปเที่ยวได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าแล้วใช้ในเมืองล่ะตัวนี้ก็ใช้ในเมืองได้ดีค่ะเพราะว่าตัวรัศมีวงเลี้ยวเขาไม่ได้แบบต้องเก็บรถแบบ 2-3 รอบใช้ในเมืองแล้วจะยุ่งยากไปห้างเนี่ยค่ะคือรอบครึ่งเก็บรถได้หมดนะคะเวลาคุณถอยคุณอะไรเนี่ยคือสบายนะคะเพราะว่าตัวความกว้างเขาอะค่ะก็เท่ากับ CX-5 แต่ยาวกว่า CX-5 นะคะก็จะเป็นยาวกว่า35 เซนก็คือเป็นแถวที่3ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองตอนนี้โปรโมชั่นก็มีดอกเบี้ย 0% ก็มีนะคะแล้วก็ยังมี Mazda Care ด้วยค่ะMazda Care คืออะไร Mazda Care ก็คือเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะนะคะคือฟรีเลย0 บาทคุณเข้าตามรอบเนี่ยก็คือ3 ปีนะคะปีหนึ่งเนี่ยเข้า2ครั้งก็คือเดือนที่6กับเดือนที่12เนอะก็คือ6ครั้งนั่นเองค่ะฟรีไปเลยไม่มีค่าบำรุงนะคะตามรอบที่เขาบอกไว้ว่าคุณต้องเปลี่ยนถ่ายนู่นนี่นั่นค่า service อะไรอย่างเงี้ยปกติจะเป็นแค่ฟรีค่าแรงแค่3ระยะแรกนะคะของเหลวของสิ้นเปลืองคือคุณต้องชำระเองอันนี้ก็ฟรีไปเลยก็ถือว่า save ไปได้3ปีสบายๆกระเป๋าไปนะคะโอเคค่ะถ้าใครอยากดูรุ่นใหม่นะคะรุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวรถมาลงอีกจะรีวิวให้อีกนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าจะมีตัวใหม่ของ2021เนี่ยคือเริ่มต้นเนี่ย 1,499,000 นะคะเป็นตัวเบนซินนะคะตัวเริ่มต้นถัดมานะคะก็เป็น 2.5 SP นะคะคือตัวท็อปแต่ยังไม่ได้เป็นตัว Exclusive นี้นะคะก็ 1,599,000 และตัวนี้ที่นำเสนอไปนะคะก็คือเป็น 2.5 SP Exclusive ก็คือ 6 ที่นั่งนะคะมาแล้วค่ะในรุ่นเบนซินก็คือ 1,639,000 ค่ะแล้วก็เป็นดีเซลยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะคะก็เป็นตัว 2.2 XDL Exclusive ที่เพิ่งรีวิวไปจากคลิปที่แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูด้านล่างนะคะเดี๋ยว insert ให้ดูก็เข้าไปดูได้ค่ะโปรโมชั่นตัวนั้นก็ดีไม่แพ้กันเลยนะคะและคุณก็ได้ความพรีเมียมเครื่องแรงประหยัดน้ำมันได้เครื่องเสียง Bose นะคะมีสีให้เลือกเยอะมากด้วยนะคะตอนนี้หลายคนแบบโอ้อยากได้สีโน้นสีนี้อ่ะ inbox เข้ามาถามได้นะคะเพจกลางนะคะเป็น Mazda PIJITPHET ขอนแก่นค่ะเป็น Official นะคะจะ request หาพี่เจก็ยินดีค่ะหรือจะ direct ตรงเลยนะคะโทรหาได้เลยนะคะ 0939162651 ค่ะ Line ID นะคะเป็น JAAEYMEE ค่ะเจ๊เอขายทุกรุ่นนะคะลูกค้าเข้าใจว่ามีแต่มาด้า2นะรุ่นใหญ่มาแล้วนะคะเลยลูกค้าเจก็เดี๋ยวจะมารับรถแล้วค่ะแล้วก็ยังมีเพจสีสาวไอเพจเพื่อนๆนะคะอยู่ด้วยกันก็เป็น Mazda Lady ขอนแก่นภาษาไทยทั้งหมดนี่ก็ด้านล่าง insert ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาแล้วค่ะ คลิปหน้ามีโปรโมชั่นเอ่ยส่วนลดเอ่ยของแถมจัดแต่งยังไงมาเสนอนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ